สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะคะ Welcome to Thailand นะคะดิฉันเองรักษาคำแบนก็เป็นตัวแทนนะคะของ ประเทศไทยนะคะ อยากจะเชิญชวนพวกเรา มางาน Global Convention เดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยก็จะเป็นงานที่เรารวบรวมผลลัพธ์จากทั่วโลกนะคะ งานนี้จะเป็นงาน Global Convention ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราได้จัดมานะคะ งานนี้จะมีผู้นำที่ ใหม่ๆนะคะที่มาจากหลากหลายประเทศนะคะผู้ประสบความสำเร็จนะคะที่เร็วขึ้นนะคะง่ายขึ้นแล้วก็สั้นขึ้นนะคะ แล้วก็ดิฉันรับรองว่างานนี้เนี่ยเราจะมีเซอร์ไพรส์ตลอดนะคะงานนี้จะเป็นงานที่ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าเคยไปงาน Global Convention มาหลายครั้งแล้วแต่งานนี้รับประกันค่ะว่าจะเป็น Convention ที่พลิกชีวิตคนอีกมากมายนะคะโดยเฉพาะผู้นำเก่านะคะจากทั่วโลกดิฉันอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเพื่อตอกย้ำความมั่นใจว่าพวกเราฝากชีวิตไว้ถูกที่ และผู้นำใหม่ที่กำลังตัดสินใจอยากให้พวกเรามาเห็นค่ะว่าความยิ่งใหญ่ของ Unicity World เนี่ยนะคะพวกเรายิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะเรามีผู้สำเร็จมาจากหลากหลายโปรไฟล์หลากหลายประเทศเราจะมารวมตัวกันในงานตุลาคมนะคะการันตีว่าที่สุดอย่างแน่นอนค่ะนะคะพวกเรา Unicity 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 Yes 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 อ้าวขอมารวมกันสักรูปได้ไหมมาช่วยกัน yes แล้ว เราได้ส่งผ่านนะคะเสียงดังๆไปยังUnicity ทั่วโลกนะคะว่าวันนี้เราจะเป็นประเทศที่เป็นเจ้าภาพในการจัด Global Convention พวกเราจะเป็นเจ้าภาพแล้วก็ต้อนรับนะคะผู้นำจากทั่วโลกมางาน Global Convention เดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นพวกเรายินดีต้อนรับ Welcome to Thailand ค่ะ Unicity Yes Unicity Yes Unicity Yes โอเค